สวัสดีครับ วันนี้ครับรายการ Success Forever นะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอหน้ากันมานานนะครับ ยูฮูยูฮูนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันดี มา ติดปลายดาบแล้ว นะครับ สิ่งที่เราจะรีวิวก็คือ ฟิง ฟิงนี่ครับ Dx Gekiryuken นะครับ ก็เป็นดาบของ ของ ryukendo นะครับ เป็นดาบ ryukendo ซึ่งใช้เป็นอาวุธ แล้วก็ใช้เป็นส่วนของการแปลงร่างด้วยนะครับ ก็คือเป็น two in one นั่นเอง ซึ่งซีรีส์นี้ก็ผลิตมานานแล้วแหละครับ เป็นไม่ใช่ซีรีส์ Kamen Rider แน่นอน เพราะว่าผู้ที่ผลิต ผู้ที่ผลิตของเล่นชิ้นนี้ก็คือบริษัททาคาระนะครับ หรือปัจจุบันก็คือทาคาระโทมี่นะ โอเค เขาคงไม่มี เขาคงไม่มี เขาคงไม่มีพวกอะไรซีรีส์อะไรที่เกี่ยวกับหนังแบบไซไฟมาให้แล้วอะครับ ส่วนอย่างล่าสุดก็คงเป็น Rescue Force ซึ่งตอนนี้ก็จบแล้ว นะ คงไม่มีละ ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ น่าจะผลิตแบบภาค ryukendo ภาคสองมา ก็หลายคนอาจจะได้ดูก็ดีประมาณนั้น ไม่มีหยุดแล้ว นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ผมไปแลกของมากับพี่คนหนึ่งนะครับ ก็ใจดีใจดีมาก มากเลย ก็โอเคอ่ะ แล้วทีนี้เจ้าตัวเนี้ยสภาพเนี่ยต้องเข้าใจนะครับ ว่าสภาพมันสะบักสะบอม โดยที่ปลายดาบแบบตัวเนี้ยมันแบบมีรอยเยอะ ก็รู้ ครับ ก็ผู้ที่ใช้ดาบ ผู้ที่ใช้แปลงร่างเป็น ryukendo ก็คือ นารุเคมิเคนจินะครับ ผมก็ไม่รู้จะใช่ชื่อนี้หรือเปล่านะ ผมว่าใช่แล้วกัน โอเคครับ เราก็มาดู มาดูลูกเล่นของมันกันเลยแล้วกันเนาะ ตรงสวิตช์ก็ใส่ สวิตช์ตรงนี้นะครับ เนี่ย ซึ่งใส่ฐานทั้งหมด สอง เอ สี่ก้อนนะ สวิตช์ตรงนี้ มันก็มีแค่ใส่ฐานนะ แล้วก็เราไปกดเสียงข้างหลังดูว่ามีกี่เสียง โอเคครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด สามเสียงด้วยกันนะ เรามาเรามาเล่นกันที่คีย์เลยเนาะ ซึ่งคีย์ของผมเนี่ยค่อนข้างจะแบบ คีย์มันเริ่มไม่ทองแล้วดิ คือมันแบบสีเริ่มเป็นเงินเงินแล้ว ไม่ค่อยดูเท่แล้ว เออ ช่างมัน มาเราก็มาเล่นกันเลยก็กดตรงนี้เนาะ ล่างนี้ กดแล้วก็ดึงขึ้นนะ โอเค แล้วเราก็ใช้คีย์นี้ในการแปลงร่างนะครับ โอเค เสียบเข้าไป แล้วก็บิด แล้วก็ หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับ ว่าเองจะจิ้มลงไปใต้ดินทำทำอะไร ก็คือว่าปกติแล้วลูกเล่นของมันคือ พอชาร์จตรงนี้เสร็จใช่ไหมให้กดปุ่มที่ซ่อนอยู่แบบเนี้ย แต่พอดีว่าของผมลูกเล่นผมเนี่ยมันก็ต้องเข้าใจนะว่ามันค่อนข้างแบบสะบักสะบอมแล้ว ผมก็ตอนแรกก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันเฮ้ยทำไมมันกดแล้วมันไม่ได้วะผมก็เขย่าไปมั่วๆจนกระทั่งแบบมันทำท่าเนี่ยบุ้มจนได้ ก็เลย ออกมาอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ชาร์จ มาแล้วก็มาขี่ต่อไปเลย ขี่นี้ ไฟเยอร์คี โอเคครับ ต่อไปก็เป็นอควาครี อควาคีนะครับ <laughs> จิ้มขึ้นข้างบนก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ต่อมาเป็นคีย์ที่ผมค่อนข้างจะตะหงิดใจที่สุดคือคีย์นี้ เพราะมันค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน
何を望むの誰のために傷つき夢は浮かぶ空白瞳を閉じた桜咲いた心
โอเคครับ ก็ปกติแล้วเวลาเล่นคีย์นี้ทีไรมันจะเป็นเสียง Mandansenki ryukendo นะครับ สงสัยมันกลับเป็นปกติแล้ว อ่ะ ต่อมาเรามาก็เราก็มาใช้คีย์อาวุธกันบ้างนะครับ คีย์อาวุธผมก็มีอยู่ดอกนึงนะครับ เป็นมาดันกะนะ โอเค ต่อมาเป็นคีย์จูโอนะครับ จูโอก็คือเป็นสัตว์ที่เรียกออกมาเพื่อใช้เป็นยานพาหนะหรือใช้เป็นอาวุธนะครับ เป็นคล้ายๆเกราะประมาณนั้น เช่น อย่างเช่นไฟเออร์ของอะไรพวกเนี้ย แต่อันนี้เป็นคีย์ของริวจิโอนะ เป็นนกน้อย แต่ก็เล่นได้เหมือนกันนะ อ่ะว่า คือเนี่ยมันจะเป็นเงี้ย ก็คีย์นะเป็นคีย์เดียวที่ผมเสียบแล้วมันเป็นเสียงเนี้ย อีกรอบเพื่อความแน่ใจ โอเค ตามนั้นครับ ต่อมาเราก็หมดกันไปแล้ว ต่อไปเป็นคีย์เผด็จศึกแล้วกันเนาะ คีย์เผด็จศึกผมก็มีอยู่สามดอกนะ อันนี้เป็นคีย์ของ ryukendo นะครับ นั่นไงว่าแล้ว มันชอบเป็นเงี้ย ผมก็ไม่รู้ทำไมนะ คือเป็นอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิดใจที่สุดเลย คือเล่นแล้วเสียงแม่งเพี้ยนอะ รู้สึกเซ็งๆอะ นั่นไง เกิดอะไรขึ้น เป็นเสียงเนี้ย โอ้ยแบบอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ช่างครับ เดี๋ยวจะลองไปเทสรอบหลัง อ่ะ ต่อมานี้เป็นคีย์ของ เอิ่ม เป็นคีย์ยิงธนูครับ ของริวจิโอ ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า นะ มึงมาดันกัชเชอร์ได้ไงครับเนี่ย นี่มันคีย์อะไร <laughs> มึงมาไงครับ โอเค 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 ยอมยอมยอม รอด ทุย โอ้ยโอ้ เนี่ยประมาณนั้น ผมก็ปกติไม่ใช่คนที่เล่นของแรงซะด้วยสิ <laughs> หลายท่านในทีวีอาจจะสงสัยครับหรอ กูเห็นแต่ละอย่างที่มึงเล่นนะ ไม่ช่างเถอะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เป็นคีย์แบบคีย์สี สีอาจจะเห็นเป็นสีฟ้านะ แต่จริงสีเขียวนะครับ ต้องเข้าใจนิดนึง ครับ มาเรามา test กันอีกสักรอบกับคีย์ Final Key ของเจ้านี่ครับ โอเคครับ ก็คงประมาณนั้นแหละ ก็ต้องเข้าใจครับ เออ ลองมาลองใช้คีย์นี้กันบ้างนะ อ่า หลายท่านอาจเห็นนี่มันคีย์ของ God ryukendo นะครับ อยากรู้จะเป็นเสียงอะไร ต้องลองดู ประมาณนั้นนะครับ เสียงฟันหัก เพราะมันเล่นไม่ได้นะ ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงเล่นไม่ได้ เพราะว่าทาการะโทมี่ก็เหมือนเบนไดครับ ขายของเหมือนกันนะ โอเคครับ เพื่อเราไปซื้อดาบ God gekiryuken มาเล่นนะ มาเนี้ยครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ ครั้งหน้าผมก็กะว่าจะรีวิวเป็นเจ้าตัวต่อมาของ gekiryuken ก็คือ God gekiryuken นะครับ ก็ลองมาติดตามชมกันดูแล้วกันนะครับ อุ้ยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ อุ้ย สวัสดีครับ เอาไม่ออกมาวะ เย้ อีกสักรอบเพื่อความแน่ใจ โอเค จบ ลาก่อน